สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม Dead by Daylight นั่นเองอยู่กันในแมป Haddonfield อะไรก็ไม่รู้นะ บ้านไมเคิล โอเคก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับ กฎของเกมมีอยู่ว่าเราต้องปั่นไฟให้ครบห้าเครื่องนะครับ แล้วจะมีฆาตกรมาคอยวิ่งตามเราไม่ให้เราปั่นไฟได้สำเร็จนะ โอเคเราปั่นไฟกันเลยดีกว่าฆาตกรตัวอะไรยังไม่รู้นะครับผม ชึบมองซ้ายมองขวาก่อนเลย ด่านนี้ไม้น้อยซะด้วยสิ เฮ้ย ไม่ไม่ไล่ใครเลยตัวอะไรวะเนี่ยแทปเปอร์หรือเปล่า โคดเฟสเปล่ากิ้งก่องเปล่า ไม่มีวี่แววว่าจะมาทางนี้นะ ยังหาใครไม่เจอสิท่าดูจากทรงแล้ว เฮ้ย เงียบมาก ยังไม่มีใครโดนไล่เลยสักคนเดียว ไอ้กอด เจอแล้วโอเคเจอจินวูแล้วเพื่อน น่าจะเป็นคนจีนนะครับทุกคนดูจากซ้ายนะครับขาแมงมุมกระดิก แต่ว่าโดนไล่อยู่นะครับ เครื่องปั่นไฟก็ยังอยู่ห้าเครื่องนะครับดูจากซ้ายเหมือนกัน โอเคคนจีนโดนแล้วเฟิงหมิน เฮ้ยปั่นระเบิดเวน ชื่อ ไล่แค่แป๊บเดียวด้วย ห่วงเครื่องหรือเปล่า โซนหรือเปล่า ปั่นไฟก่อนก่อนปั่นไฟกันก่อนอุ้ยชึบมาแล้วเพื่อนสวัสดีครับ ปั่นไฟกันครับผม ไม่ไล่ใครเลย คืออะไร มันคืออะไร อุ้ยกดเฟสโอ้โหมันจ้องมันดูด เรียบร้อยเพื่อนล้มแน่คนแรกเอาไปหนึ่งเครื่องก่อนเลยครับผม มาครับมาครับเรียบร้อยโดนแล้วหนึ่งคนตรงไหนตรงนี้นั่นเองใกล้ๆด้วย ใกล้มากครับผม มองหาไม้ก่อนครับ ชึบกำลังจะแขวนแล้วในอีกสาม สอง หนึ่งอ่ะแขวนแล้วครับผม เอาไงต่อเอาไงต่อ ไปไล่เพื่อนอีกคนหนึ่งโอเคนั้นเราดึงเลยดีกว่า รวดเร็วรวดเร็วมาจุกต่อนะเพื่อน ไม่มีเวลาให้อู้นะครับ เพราะเราไม่ใช่คนเหนืออู้ไม่ได้นะครับผม ดึงไปก่อนหนึ่งที กลับมาแล้วกลับมาแล้วจ้องจ้องจ้อง มันดูด หาเครื่องปั่นไฟกันดีกว่า มันดูดจนเต็มแล้วด้วย เพื่อนหิวเหรอโอเคได้รู้เรื่องหิวกัน เฮ้ยชุบคนนั้นจุกนานเหมือนกันนะเพื่อนโดนไล่อยู่นะดูจากซ้ายนะกระดิกใหญ่เลย มาทางนี้แล้ว วิเสร็จสองเครื่องครับผม สวยงาม เราไปตาม support เขาดีกว่า เฮ้ยล้มแล้ว กระทืบ กระทืบแล้วไงโอเคแล้วก็อุ้มเลยป่ะ อุ้มโอ้โหหันหลังเวนแล้วอุ้มเป็นซะด้วย ไปดีกว่าไม้ก็ไม่ค่อยมีจะเล่นนะแบบนี้ โอเคไล่ผมมันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยทำไมดูดเร็วจัง แป๊บเดียวเต็มหลอดเลย โอ้โห ต้องเนียนต้องเนียนไม่งั้นโดนหนึ่งทีล่วง มันดูดไวมาก ของจริง เราซุ่มดูท่าทีไปก่อนนะ ไม่งั้นไม่ได้ล่วงแน่นอน โอเคยังไล่เพื่อนคนนั้นอยู่ เหลืออีกครึ่งหลอดแล้วดูจากซ้ายนะแดงๆอุ๊ยชึบ หมอบเนียนครับหมอบเนียนครับผม เครื่องตัวนี้ก็เหมือนจะเสร็จนะ ปั่นเครื่องนี้ดีกว่าอุ๊ยไปไล่เพื่อนแล้วโอเค เราช่วยเลยดีกว่า อย่าบอกนะว่าอยู่ใกล้ๆแถวนี้ ไม่ถูกต้องนะ ขึ้นมาครับ นะครับผมเครื่องนี้เลยครับ โอเค เครื่องนี้ก็จะเสร็จ ต้องดูดีๆนะไม่งั้นมันดูดนะตัวนี้นะ เฮ้ยไล่เพื่อนยาวๆไล่เฟิงหมิงยาวๆให้รู้เรื่องล้มแล้ว ได้หนึ่งเครื่องได้หนึ่งเครื่องครับผมสวยงามมาก พี่ชึบกำลังจะแขวนแล้วกำลังจะแขวน เอาไปหนึ่งเครื่องก่อนเลยครับผม เรียบร้อยอะไรครับอ๋อให้ฮิวโอเครู้เรื่อง ไว้ใจได้เลยเพื่อน ต้องมองดูด้วยนะเหมือนเดี๋ยวมันดูดนะทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่กลางถนน กลางถนนมันดูดอยู่รู้เรื่อง ไปก่อนดีกว่าครับมันดูดครับผม มันดูดหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ระแวงระแวงหวาดระแวงนะ มีคนวิ่งไปดึงเพื่อนแล้วแน่เลย เพื่อนเมื่อกี้น่าจะไปดึงนะ โอเคดึงแล้ว มันดูดหรือเปล่ามันดูดหรือเปล่า นิ่ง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 เงียบเงียบ หายไปแล้วไปดูดเครื่องมั้งวะ ไปดีกว่าเราไปหาเครื่องปั่นไฟกันดีกว่าเหลืออีกสองเครื่องนะครับเครื่องปั่นไฟดูจากซ้ายนะ ปั่นไฟกันดีกว่าวู้ฮู้ ต้องมีเครื่องอยู่ตรงนี้หรือเปล่าต้องดูหน่อยด่านนี้ไม่ค่อยได้เล่นด้วยไง โอเคไง โอเคตรงนี้เป็นทางกระโดดโอเคเสร็จหนึ่งเครื่อง กระโดดจนเต็มด้วยไงโอเคมีเครื่องตรงนี้ปั่นไฟกันดีกว่า เครื่องสุดท้ายแล้วจัดไป ชึบ ไล่ยาวไล่ยาว เราต้องเนียนไม่โดนสักเฟสนะ โอเคล้มแล้วหนึ่งคน คนนี้เหมือนจะตรงไปช่วยแล้วหนึ่งคนนะ โอเคยังไงต่อ ส่งมือดีไปช่วยแล้วนะ อย่าบอกนะว่าเห็นตัวก่อนอุ้ยดึงแล้วโอเคสวยงาม เราปั่นไฟต่อเนื่องเครื่องจะเสร็จแล้วได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ โอเคเพื่อนโดนดูดเต็มดูจากซ้ายนะเราให้กำลังใจแบบนี้ได้นะครับทุกคน อุ้ยเปิดตู้กีหรือเปล่า อย่าบอกนะว่าขึ้นมาข้างบน เฮ้ยมาจริง มาจริงเฮ้ย ขึ้นมาแล้วไปกระทืบกระทืบเครื่อง เฮ้ย แล้วก็ไปไหนต่อครับ หวังว่าคงจะไปแล้วโอเคสวยงาม ไปแล้ว เราปั่นไฟกันต่อดีกว่าจะเสร็จอยู่แล้ว เพื่อนคนนั้นไม่รอดแล้วนะครับ Little Hope ความหวังเล็กๆ แขวนแล้วน่าจะขึ้นมาเครื่องนี้ต่อเลยดูจากทรงนะ โอเคแขวนตรงนี้ซะด้วย ดูจากทรงน่าจะเจอเรานะเอาไปหนึ่งเครื่องก่อนเลยครับผม แล้วก็ลงมาข้างล่าง ในเวลาวิ่งไปเปิดประตูแล้วประตูมีสองฝั่งโอเคสวยงาม พอปั่นไฟครบครบห้าเครื่องแล้วก็จะมีต้องเปิดประตูด้วยนะครับ เปิดประตูทางออก โอเคมีโนวันโอ้โหตีทีเดียวล้มนะครับ น่ากลัวจริง ของจริงครับคนนี้ มันดูดแป๊บเดียวด้วยอ่ะแล้วก็มีโนวันอีกอ่ะ ลำบากใจแล้วล่ะแบบเนี้ย แขวนตรงนี้ด้วยไง เราต้องเนียนแถวๆนี้ก่อน เพราะดูจากทรงน่าจะมาเครื่องนี้ต่อมาประตูนี้ต่อนะ เฮ้ยประตูนั้นเปิดแล้ว เอ๊นั้นก็เหลือประตูนี้เราเปิดประตูนี้ดีกว่า จะบอกนะว่ามาประตูนี้เราคงช่วยเพื่อนไม่ได้นะเพราะมันมีโนวันนะครับช่วยยาก โอเคเพื่อนคนนั้นอยู่หน้าประตูโดนไล่แล้ว หรือว่าช่วยดีวะ เพื่อนออกไปแล้วหนึ่งคน ไม่เป็นไรน้องเราจะรอดไปด้วยกันเพื่อน มาเลย เดี๋ยวช่วยครับผมกำลังไปช่วยนะเพื่อน กำลังไปช่วย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันมีโนวันนะ โอเคมาไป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  มาแล้วมาแล้วข้างหลัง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 บอกให้ผมดิเพื่อนบอกให้หน่อย สวยครับสวยครับ สวยครับโอ้โห my god no one อ่ะ เวลาไงอ้าว โอ้โหนึกว่าจะปล่อยให้คานออก แล้วเฟสแรกและเฟสเดียวนะที่จะทรงแล้ว โอเคเพื่อนเราเสียสละได้เพื่อนนาย รู้เรื่องเลย ยังมีโอกาสให้ดึงอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ อันแน่เฝ้าซะด้วย ดึงก่อนเลยครับหนึ่งครั้งแรกฟึบครั้งที่สอง ฟึบครั้งที่สาม ยังไง เฮ้ยเอาหลุดโอ้โหสวยแบบนี้รอดนะครับรอดนะครับผม เดี๋ยวนี้รอดนะครับเรามากับดวงครับผม มากับดวงนะครับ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 วู้ฮู้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว